ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การฝึกฝนหมัดวานรปริสตางแต่เน้นไปทางด้านการควบคุมพลังรีดเร้นจากหัวไหล่ซึ่งมันจะช่วยให้ไหล่ทั้งสองยืดหยุ่นราวกับเป็นแส้เหล็กไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าสะบัดเฉือนเจาะสะบั้นทะลวงรวมเป็นพื้นฐานทั้งห้า ของเพลงหมัดหมัดวานรปริสตางจะช่วยเสริมสร้างให้เกิดกระบวนท่าที่ว่องไว การสั่นสะเทือนที่ถูกสะบัดออกมาเสริมสร้างให้เพลงหมัดนี้ระเบิดเสียงออกมาตามหลังสร้างความสะพรึงกลัวทำให้แตกต่างจากเพลงหมัดอื่น หมัดวานรปริสตางเธอเป็นเพลงหมัดที่น่ากลัวมากมันทั้งน่ากลัวดุดันและรัดกุมการเคลื่อนไหวของแขนที่รวดเร็วถูกสรรสร้างขึ้นมาเพื่อพิชิตศัตรูทั้งทรงพลังและสามารถโจมตีในวงกว้าง จุดเด่นเหล่านี้จึงเป็นข้อได้เปรียบของเพลงหมัดวานรปริสตางหลังจากฝึกซ้อมหมัดวานรปริสตางเขาก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นรูปแบบการฝึกฝนที่ง่ายดายพลังอำนาจไหลผ่านแขนของเขาเมื่อเขาปล่อยหมัดออกไป ในเวลาเดียวกันพลังก็จะถูกรีดเร้นออกจากแผ่นหลังตามชื่อกระบวนท่าชิงสุยมั่นใจว่าถ้าหากเขาสามารถปลดผนึกจุดลมปราณต่างๆได้อย่างสมบูรณ์มันจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ต่อเพลงหมัดวานรปริสตาง พลังโจมตีแม้จะซับซ้อนบ้างเล็กน้อยแต่มันก็สามารถโจมตีได้เป็นวงกว้างถึงแม้กระบวนท่าจะดูเรียบง่ายแต่มันก็สามารถใช้เป็นเคล็ดวิชาสังหารได้เช่นกันในครั้งแรกที่เขาได้ใช้คลื่นพลังนี้ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขานั้นเหมือนปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ นี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เขายิ่งรู้สึกประหลาดใจ ทันทีที่ชิงสุยเริ่มฝึกฝนมันอย่างจริงจัง เขาก็เริ่มลืมวิธีการนอนลืมแม้กระทั่งการกินอาหาร และจดจ่ออยู่กับการกระทำเพียงอย่างเดียว เขาฝึกฝนมันทั้งวันทั้งคืนภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะ แต่เนื่องจากร่างกายของเขาที่แข็งแกร่ง เขาจึงไม่จำเป็นต้องกินหรือนอนเป็นเวลากว่า3 วันโดยไม่มีปัญหา เขายังคงขมักเขม้นในการฝึกฝนจนกระทั่งการฝึกฝนของเขาได้หยุดลงเมื่อเขารู้สึกว่าจุดเทียนเหลียว หลาง เจียนจิ่ง หลังศอก เน่าชู หลัง เริ่มรู้สึกร้อนรุ่มความรู้สึกนี้ช่างคุ้นเคยกับชิงสุยเหลือเกิน เพราะเขารู้สึกเหมือนกับตอนที่เขาฝึกฝน เคล็ดหัตถ์ชำระสวรรค์และเคล็ดพระบาทชำระสวรรค์หรือมันอาจเป็นไปได้ว่าหมัดวานรปริสตางจะมีผลต่อการชำระจุดลมปราณ เขารู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกเสียใจในเวลาเดียวกันที่เขาไม่เคยคิดฝึกฝนมันมาก่อน ตอนนี้เขาต้องการเวลาเป็นสองเท่าอย่างน้อยในการฝึกฝนมันเพื่อให้ทันกับเวลาที่จะต้องเดินทางไปเยือนตระกูลเยียน ไม่ว่าเขาจะมีดินแดนหยกยุพราชอมตะแต่เขาก็ยังคงต้องพึ่งการช่วยเหลือจากยาส่งเสริมจิตวิญญาณแม้มันจะเป็นเพียงเล็กน้อยแต่มันก็มีผลอย่างมากตอนเช้ามาถึงท้องฟ้าก็เปล่งประกายสว่างสว่าง เขาออกจากดินแดนห้วงมิติและเมื่อเขาเดินลงบันไดมาก็ตระหนักได้ว่าทุกคนตอนนี้ตื่นมาพร้อมหน้าซึ่งมันพยายามทำให้ชิงสุยรู้สึกมีความสุขชิงสุยก็ยังเป็นตัวของตัวเอง ยังคงฝึกฝนเพลงหมัดเพื่อให้ได้รับพลังอำนาจเพลงหมัดที่ชิงอยู่เลือกใช้ก็เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงหมัดเหล็กพิศวงซึ่งเป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งของตระกูลชิง ในตอนนี้ชิงสุยใจจดใจจ่ออยู่การฝึกฝนเคล็ดวิชาเพียงเคล็ดวิชาเดียวโดยไม่สนใจเคล็ดวิชาอื่นเลยแม้มันจะดูมีความน่าสนใจก็ตามคล้ายคลึงกับตอนที่เขาฝึกฝนเพลงกระบี่พื้นฐาน ความเศร้าโศกเสียใจยังคงปรากฏในดวงตาของชิงหยูแต่เขาก็ยังคงเดินเขาหาพร้อมกับรอยยิ้มเจ้ายังโกรธอยู่หรือไม่ชิงสุยถามด้วยน้ำเสียงที่ดูขบขันพี่ชายชิงสุยข้าอยากจะไปกับท่านจริงๆเขายังคงยืนยันแม้ว่าข้อที่จริงแล้วคือเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปด้วยก็ได้ทำไมเจ้าไม่ลองให้ข้าสอนเพลงหมัดให้เจ้าดูละถ้าหากเจ้าสามารถทำตามใจของข้าโดยการที่เจ้าสามารถบรรลุในระดับขั้นเริ่มต้นได้ ข้าก็จะพาเจ้าไปด้วยชิงสุยกล่าวด้วยรอยยิ้มชิงอยู่เซาซีชิงสุยมาเป็นเวลานานมากตอนนี้เขาตื่นเต้นอย่างยิ่งที่ชิงสุยเสนอการสอนเพลงหมัดให้กับเขา ซึ่งตัวของชิงสุยเองก็ค่อนข้างประหลาดใจเมื่อชิงหยูยอมให้เขาสอนบางสิ่งบางอย่างโดยปกติชิงหยูไม่เคยขอให้ชิงสุยสอนอะไรเขาเลยเขามักจะค้นคว้าพยายามฝึกฝนเคล็ดวิชาที่ชิงสุยบันทึกเอาไว้อย่างขมักเขม้น พี่ใหญ่ชิงสุยข้าเองก็จะฝึกฝนด้วยได้โปรดพาข้าไปด้วยเถิดถ้าหากข้าสามารถตอบสนองตามที่ท่านต้องการได้ชิงเป่ยเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่ดูโกรธชิงสุยเลือกมองไปเห็นชิงฮูชิงหยางชิงซานและชิงสือ ซึ่งพวกเขายังคงเงียบเขาเลือกมองชิงจือที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาและสุดท้ายชิงสุยก็ได้สอนเพลงหมัดวานอนปริสตางให้กับพวกเขาและเขาก็ปล่อยให้ทุกคนฝึกฝนเพื่อรอดูผลลัพธ์ที่เขาต้องการพี่ชายชิงสุย นี่มันขี้โกงท่านควรจะสอนพื้นฐานให้กับพวกเราก่อนสิหากพวกเราอยู่ในระดับเดียวกับท่านพวกเราก็ย่อมทำมันได้ชิงอยู่เข้าใจในเงื่อนไขที่ชิงสุยตั้งขึ้นในทันทีเล่ห์เหลี่ยมยิ่งนักก็เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาด แต่เจ้าคงกลัวสินะว่าเจ้าคงไม่อาจบรรลุในดินแดนที่ข้าต้องการได้ชิงสุยมองดูชิงหยูที่กำลังครุ่นคิดชิงหยูเติบโตขึ้นมากและเหนือกว่าชิงจือตัวเขานั้นยังคงเต็มไปด้วยความตั้งใจข้าไม่กลัวหรอก พี่ชายชิงสุยคงไม่มีทางสลัดข้าออกไปได้ชิงหยูหัวเราะคิกคักพวกเจ้าทุกคนสามารถเดินทางไปกับข้าได้ถ้าหากพวกเจ้าสามารถฝึกฝนและชำระล้างจุดชีพจรเหล่านี้ได้ชิงสุยสอนและชี้ไปยังจุดชีพจรเทียนเหลียวหลัง เจียนจิงหลังศอกเน่าชูหลังเข้าใจละชิงสุยและทุกคนได้สร้างข้อตกลงร่วมกันและตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วเหลือเวลาอีกเพียงครึ่งเดือนเท่านั้น ชิงสุยเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถชำระล้างจุดชีพจรอีก3จุดได้ทันเวลาหรือไม่ชิงสุยรู้สึกว่าการผลักดันเด็กๆทั้งหลายให้พวกเขาควรทำอะไรที่ยากเกินกว่าขีดความสามารถของพวกเขาสักหน่อย มันก็ย่อมเป็นเรื่องดีหลังจากมื้ออาหารเช้าชิงสุยไปเดินเล่นกับแม่หน่อยชิงอี้ยิ้มมาทางชิงสุยได้เลยชิงสุยยิ้มตอบชิงสุยและแม่ของเขาเดินทอดน่องไปตามถนนในเมืองร้อยไมล์เขามองไปยังแม่ของเขาผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ยังคงประทับตราตรึงอยู่ในจิตใจเสมอมาไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปเพียงใดใบหน้าของเธอจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เธอยังคงงดงามไม่เคยเปลี่ยนแปลง เธอยังคงต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งมากว่า 20 ปี และแม้ว่าเธอจะพยายามปกปิดมันเท่าไหร่ แต่ความเจ็บปวดที่เธอได้รับก็ยังส่งผลให้ชิงสุยรับรู้มันได้ตลอด การที่เธอต้องพลัดพรากจากลูกสาวของเธอคนเดียวที่เธอใช้เวลาอุ้มท้องกว่า10 เดือนเธอมีเวลาได้อยู่กับลูกของเธอเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น เด็กหญิงตัวน้อยส่งเสียงหัวเราะและอยู่กับเธอมาตลอด แต่เมื่อเด็กตัวน้อยถูกพรากไปเธอก็ร้องไห้ฟูมไฟลากับคนเสียสติ ในตอนนี้เธออยากรู้เป็นเพียงอย่างเดียวว่าลูกสาวของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ท่านแม่อย่าคิดมากเลยท่านเพียงแค่รอเวลาเท่านั้น เดี๋ยวลูกชายคนนี้จะทำทุกอย่างให้ท่านพึงพอใจเอง ชิงสุยกล่าวออกมาพร้อมกับหนูว่าแม่ของเขากำลังคิดอะไร ชิงสุยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้เจ้าคงจะได้เผชิญกับความทุกข์ทรมานมามากมายหนักหนาสาหัสสินะ ชิงอี้มองไปยังตัวลูกชายของเธอ ในตอนนี้เขาได้กลายเป็นเสาหลักของตระกูลชิงไปเสียแล้ว ความโล่งใจความรักและความรู้สึกผิด ต่างถูกอธิบายออกมาผ่านความรู้สึกจากรอยยิ้มลูกไม่ได้ทุกข์ทรมานเลยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยถ้ามันเจ็บปวดที่ลูกได้รับน้อยกว่าความทุกข์ทรมานที่ท่านแม่ต้องแบกรับมาตลอด หากวันใดที่ท่านแม่พ้นจากความทุกข์ทรมานลูกชายของท่านคนนี้ก็จะพ้นจากความทุกข์ทรมานเช่นกันชิงสุยตอบกลับชิงสุยแม่ได้สร้างความทุกข์ทรมานให้กับพี่สาวของเจ้าแล้วและแม่ก็ไม่อยากทำมันผิดพลาดต่อเจ้า มิฉะนั้นแม่คงไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรชิงอี้กล่าวกับชิงสุยอย่างจริงจังลูกรู้ท่านแม่ไม่ต้องกังวลดูนั้นสินั่นมันชิงสุยเขาคือชิงสุยหลังจากนั้นผู้คนก็เริ่มตะโกนออกมา พร้อมทั้งเข้ามารุมล้อมเป็นวงกว้างในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเขาคือชิงสุยเขายังหนุ่มมากจริงๆทั้งหนุ่มและแข็งแกร่งเขาคือชายในฝันที่ข้าปรารถนาจริงๆเสียงหญิงสาวเริ่มร้องตะโกนดังขึ้น ชิงสุยนับตั้งแต่นี้ไปเมืองร้อยไมล์อยู่ภายใต้ความคุ้มครองของเจ้าพวกเราทุกคนจะสนับสนุนเจ้าชายหนุ่มอายุ30เอ่ยปากตะโกนออกมาชิงสุยเจ้าเป็นตัวแทนของเมืองเรา เมืองร้อยไมล์ของเราจะเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมหาทวีปแห่งนี้ชิงสุยเราจะสนับสนุนเจ้าทุกคนจะสนับสนุนเจ้าพวกเราสนับสนุนเจ้าชิงสุยรู้ดีเกี่ยวกับกฎการปฏิบัติบนโลกเก้ามหาทวีปแห่งนี้ ถ้าหากเขาเป็นตัวแทนของเมืองร้อยไมล์และด้วยความแข็งแกร่งของเขาผู้คนในเมืองร้อยไมล์ก็จะสามารถรอดพ้นจากเหล่าผู้คนระดับสูงจากเหล่าผู้คนภายนอกไม่ว่าชิงสุยจะยินดีหรือไม่ ทุกคนก็ต่างสรรเสริญและสนับสนุนเขาเป็นจำนวนมากขอโทษด้วยทุกคนเปิดทางให้กับชิงสุยด้วยชายวัย30กล่าวพวกเราขอโทษพวกเราขอโทษ ชื่อเสียงของชิงสุยสร้างเป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาเหล่าตระกูลใหญ่และนิกายที่ยิ่งใหญ่ภายในอาณาจักรชางหลางทำให้เมืองร้อยไมล์ถูกยกระดับขึ้นเป็นเมืองที่มีการเจริญเติบโตอันน่าสนใจ มันก็เหมือนกับโลกใบก่อนของเขาผู้คนระดับโลกก็ย่อมมาจากเมืองที่ยิ่งใหญ่และร่ำรวยการที่พวกเขาสามารถเติบโตได้ดีสถานที่พวกเขาอยู่ก็ย่อมเจริญขึ้นเช่นกันท่านแม่ ถ้าอยากจะทำท่านถึงบางสิ่งบางอย่างชิงสุยไม่ค่อยกล่าวหลังจากที่ออกจากฝูงชนอะไรละแม่จะบอกทุกอย่างให้เจ้าได้รู้ชิงสุยมองไปที่แม่ของเขาที่ดูผ่อนคลายและลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนจะเอ่ยกล่าวถามท่านแม่ ท่านยังมีความหวังอยู่หรือไม่ ท่านยังคงคิดถึงเขาอีกไหม เขาค่อนข้างรู้สึกเศร้าและกระวนกระวายหลังจากได้ยินเรื่องชายคนนั้นจากปากของเยียหลิงเอ๋อว่าเขาได้ตายไปเสียแล้ว เขาอย่างไรก็ตามชิงอี้ก็เข้าใจว่าบุคคลที่ชิงสุยกล่าวเป็นใคร เธอมองไปที่ชิงสุยด้วยสายตาที่ชัดเจน นี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาไม่เคยมาหาแม่เลย ตระกูลของเขาเคยบังคับตระกูลชิงของเรา และท่านปู่ของเขาโดยใช้ทุกวิถีทางเพื่อบีบบังคับพี่สาวของเจ้า เขา ใช้มีดเพื่อสังหารพี่สาวของเจ้าและใช้มันในการบังคับให้เขายอมรับข้อตกลง และเขาต้องยอมรับข้อตกลงนั้น เพราะเพื่อพี่สาวของเจ้า เสียงแม่ของเขาแม้มันจะดูสงบ แต่ชิงสุยกลับได้ยินถึงเสียงกล่าวโทษตัวเองอยู่ภายใน มันเป็นความรู้สึกผิดที่ฝังลึกลงไปและทำให้เธอเกลียดชายคนที่เธอรักมากที่สุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ